รักแท้มีอยู่จริงโตชิคุกเข่าขอกระแตอาร์สยามแต่งงานกลางคนดู เซอร์ไพรส์สุดซึ้ง โตชิ คุกเข่าขอ กระแตอาร์สยาม แต่งงานกลางเวที ปิดฉากรักสิบปีด้วยน้ำตาแห่งความสุข วันนี้เรามีข่าวดีที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงค่ะเมื่อ กระแตอาร์สยาม หรือ แตรบุญยเลี้ยง นักร้องสาวสายแดนที่ครองใจแฟนๆมานานนับทศวรรษโดนแฟนหนุ่มคนสนิท โตชิ จิรทีปปันธิทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอย่างสุดซึ้งท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพันและน้ำตาแห่งความปลื้มใจค่ะ โมเมนต์โรแมนติก คุกเข่าท่ามกลางคนสนิทคำสัญญาจากใจ รายงานข่าวระบุว่า โตชิได้เตรียมการขอแต่งงานในครั้งนี้อย่างเงียบๆแต่เปี่ยมไปด้วยความตั้งใจค่ะด้วยการจัดบรรยากาศที่แสนเรียบง่ายแต่โรแมนติกพร้อมเชิญกลุ่มเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาร่วมเป็นพยานรักในโมเมนต์สำคัญนี้ก่อนที่เขาจะคุกเข่าต่อหน้ากระแต